สวัสดีครับวันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ ทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์สองพันสิบเก้านะครับวันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์จะไปส่งมอบนะครับ ลูกค้าที่ติดตามช่องทาง YouTube นะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับสองคันนะครับวันนี้คันนี้ผมขับคันนี้อีกคนหนึ่งสุภชัยขับวีโก้สีดำนะครับวันนี้เราจะไปส่งมอบกันที่อ่า มันมีอยู่กรุงเทพทั้งฝั่งตะวันตกและตะวันออกนะครับสองฝั่งนะครับอยู่ถนนทางหลวงหมายเลขเก้านะครับวันนี้จะไปส่งมอบกันเลยเดี๋ยวผมพาไปดูรถกันครับว่าคันนี้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดไหนทำไมถึงต้องไปส่งที่กรุงเทพไปดูรถกันเลยครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น โตโยต้า วีโก้ นะฮะ สองจุดห้า นะครับคันนี้เป็นลูกค้าจบเงินสดนะครับเครื่องดีนะครับสตาร์ทเครื่องรอไว้เลยนะครับแล้วก็วันนี้จะเดินทางไปที่อ่า เอ กรุงเทพมหานครนะครับคันนี้ลูกค้าอยู่ที่ ศรีสะเกษนะครับอำเภอศรี ศรีสไลนะครับแต่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเราก็ติดจออะไรให้เรียบร้อยนะครับทุกอย่างภายนงภายในสะอาดมากเสื้อเราเอาไปให้นะครับปลาร้านะครับทุกอย่างนะครับสภาพพร้อมแล้วสำหรับคันนี้เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยหมดเลยนะครับและพร้อมที่จะออกเดินทางไปที่ กรุงเทพมหานครนะครับลูกค้าทำงานอยู่ที่นู่นนะครับวันนี้นะครับส่งถึงที่นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนเราก็ส่งมอบนะครับโลโก้ท่านท้ายไม่มีนะครับเพราะว่าตามสภาพนี้เลยนะครับที่เราขายตกลงกับลูกค้าไว้นะครับไม่เป็นไรนะครับก็คือสภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้ติดฟิล์มติดคิ้วอะไรให้เรียบร้อยในราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้จริงๆนะครับอันนี้ตอบตามตรงเลยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น เก้าพัน บาทนะอันนี้จบลูกค้าไปนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็โอนให้พร้อมเก็บรายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อยนะครับเราออกเดินทางกันเลยครับกับเช้านี้ครับตอนนี้เริ่มต้นที่สารคามแล้วไปส่งมอบกันที่กทมกันเลยครับผมมาเส้นมอเตอร์เวย์สายใหม่นะครับส่วนมากรถเกิดอุบัติเหตุเยอะมากนะครับสายนี้นะครับ อ่าตอนนี้วันนี้ผมขับมานะครับเจอสองคันแล้วนะครับสามคันนะครับ ลงถนนข้างทางเรื่องการยางระเบิดนะครับต้องเช็คดูด้วยนะครับหน้าร้อนนะครับวันนี้นะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับเดินทางไปที่ นนทบุรีนะครับกรุงเทพมหาแถวกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้นะครับส่งมอบเจ้าวีโก้คันสวยคันงามนะครับลำตะคองสวยๆเลยนะครับวิวลำตะคองนะครับมนมอเตอร์เวย์นะครับสวยๆนะครับ มาถึงบางบัวทองแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็เข้าสู่บางบัวทองนะครับ
ขับต่อไปบนถนนกาญจนาภิเษกอีกสิบสองกิโลเมตร
ตามจี พี เอส ที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับตอนนี้ ถึงแล้วนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้รอพี่ธนยศมานะครับเราก็ถึงบ้านที่ลูกค้าทำงานแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่แถวนนทบุรีนะครับลูกค้ารับรถก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็สวัสดีลูกค้ากันก่อนนะครับกับคลิปนี้นะครับส่งมอบถึงจริงคันคันแรกกันก่อนนะครับวันนี้นะครับ คุณพี่นะครับพี่ชายนะครับจบเงินสดนะครับคันนี้นะครับ นะครับ ก็ มาโมนะครับรับรถก่อนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับวันนี้มาถึงแล้วนะครับ กับทีมงาน นิพนธ์ออโต้คาร์หรือหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์สองพันสิบเก้านะครับตอนนี้คันนี้เลยนะครับ ก็ถึงที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยคันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปคันที่สองกันต่อนะครับเดี๋ยวยังไงก็สัมภาษณ์พี่กันก่อนนะครับก่อนค่อยที่จะไปนะครับสวัสดีครับพี่อ่าสวัสดีลูกค้าอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีครับ เป็นจังไดได้พี่เบิ้งรถแล้วบาดที่นี่ก่อนก่อนพี่ธนยศยังมาบนหมอบปลาร้ากับเสืออยู่ ติดตามมานานยังครับอันนี้
ปีกว่าสิเข้าสองปีแล้วครับ
จะเข้าสองปีแล้ว
ครับ เข้าสองปี
อ่า เป็นจังไดรถซื้อรถแบบบ่ได้ไปเบิ้งรถนี่พี่ว่าจังได
ก็ ก็มั่นใจครับ เชื่อใจเพิ่น เพราะติดตามเพิ่นมาโดนแล้วเพิ่นก็ส่งจริงครับ เบิ่งรายละเอียดทุกอย่างชัดเจนทุกอย่างนะเราบ่ต้องไป บ่ต้องไปยุ่งนะเพิ่นจัดการให้หมดซุอย่าง <laughs> เชื่อใจไว้ใจเพิ่น
อันนี้ ครับขอบคุณมากนะ
ครับ
สโลแกนผมว่า
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
นะครับใครอยากได้รถต้องติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับเนาะ
ครับผม
นะครับวันนี้เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะมอบปลาร้ากับเสื้อนะครับรอพี่ธนยศมาแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับกับ โตโยต้าวีโก้คันนี้จบเงินสดนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับคันนี้ อันนี้คือตกลงลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมพูดผิดเมื่อเช้าว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็อันนี้คือ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาทเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวก็จะมอบปลาร้ากับ เสื้อสวยๆให้นะครับนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงที่กรุงเทพนะครับ มาถึงกรุงกรุงเทพแถวปทุมเอียงกับปทุมธานี
กรุงเทพ
นนทบุรีค่ะ
เออนนทบุรีนี่ก็คือกรุงเทพแล้วนะครับ ปกติผมก็ไม่ค่อยพูดภาษากลางเท่าไหร่นะครับเพราะพูดไม่ค่อยคล่องนะครับที่เป็นคนที่ไหนครับ
ศรีสะเกษครับ
โอ้ยบ้านเดียวกันตัวเนี่ยศรีสะเกษโอ้ยบ้านไหนแท้เขาอยู่บ้านเดียวกันทางเดียวกันแสดงว่าว่าอีสานได้ตัวนี่
<laughs> อีสาน
โอ้ว่าว่าว่าได้นะครับ พี่น้องเพิ่นพี่อยู่ศรีสะเกษ ครับมาอยู่นี่โดนไปครับนี่
โอ้หลายปีแล้วครับเมื่อกี้
โดน
เป็นสิบปีแล้วบ่
บอกมาอยู่นี่
อยู่แถวนี่อยู่นี่ประมาณห้าหกหกปี
หกปี โอ้ป้าพี่บ่ธรรมดาได้เก็บเงินเก็บทองจะมาซื้อรถเงินสดเลยบ่ผ่อน
ธรรมดา
ก็ดีเออบ่ธรรมดานะแสดงว่าได้ก็ดีเนาะผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปผมจะเอากระเป๋าไปขายนะเต้เดี๋ยวผม
นะครับ
โอเคโอเค
จะมารับกระเป๋าไปขายพี่น้อง คือบ่ต่อไปสิบ่ได้สั่งเพิ่นแจกกระเป๋าไปบ่เนาะนี่
โอเค โอเค
แทนปลาแดกเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
อย่าขึ้นราคาได้ปลาแดกสิขึ้นราคา
ปลาแดกปลาแดกนี่ มันบ่สมควรแจกดิพี่
อ่า
เพราะว่าซื้อรถแล้วเสียกินข้าวกับปลาแดกมันบ่ใช่นี่พี่
หมอ
มันต้องเตะกระเป๋าเด้
มันเป็นอาหารอีสานทั้งอีสานก็เลยต้องให้กิน
บ่แม่นบ่แม่นบ่คิดว่าจังซั่น
แจกเลยมือนี่เอาเปเอาดิเอา
เอา
เอาจะได้กินข้าวกับปลาแดก
อ่า
โอเคครับอ่าเขาบอกปลาให้ก่อนนะครับ
นะครับ บอมาแต่แต่อยากกิน นะครับ
เอาหนึ่งสอง นี่นะครับ
อ่านะครับพี่โอ้พี่ที่ตามนิพนธ์มาโดดไปขออนุญาตถือไปก่อน
เขา เขาปีที่สองแล้วครับ
ปีที่สองแล้วก็รอจังหวะลดลงมาลดลงมา รถตัวนี้มันถูกดิ อ่า
คือสิบรถแล้วล่ะผมว่า
เออเบิดแล้วเบิดแล้วมันมันมันจำตอนนี้ผู้ใดสิทาต่ำกว่านี้ก็ต้องรถเป็นรถไม่กี่ให้เกิดไปแล้ว ถือถือว่า พี่เบิ่งรถแล้วเป็นไงมักบ่
ก็ตรงปกดีครับ
อ่าตรงปกตามที่มีคนรายงานไว้
ตาม ที่รายงานตามที่ เพิ่นลงใน YouTube นะติดตามใน YouTube
ครับ ติดตามใน YouTube ใน Facebook เด้
บ่ผมบ่ได้เล่นเฟซ
บ่ได้ก็แต่เออกับ Facebook กับนิพนธ์คือกันอ่า
ผมตามปกอยู่
ครับ
เพื่อเก็บรายละเอียดให้หมดซุอย่างนะครับ
ห่วยเบิดบ่แม่นหน่อย <laughs> แล้วเบิ่งได้รอบแม่ค่อยคัดสีใหม่ได้นั่น
ก็เชื่อใจเพิ่นได้ครับ
ยางกันเทสให้ใหม่
คันนี้เราขาดทุนอีกแล้ว
อ่า อ่าขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมนะครับมาส่งรถถึงนนทบุรีนะครับมื้อนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งนะเมื่อวานไปส่งที่
บาปี
บ้านปีปทุม
นะครับ
เมื่อวานผมไปบ้านปี
วันนี้เราส่งสองคัน
วันนี้ก็มาสองคันเลยเพราะว่ารอจังหวะนะพี่มามาส่งพร้อมกันซะ
นะครับ
โอนซื้อไปเรียบร้อยแล้วถูกต้องตามกฎหมายใครอยากย้ายไปศรีสะเกษค่อยย้ายใครอยากย้ายมากรุงเทพก็จะย้ายได้แต่ว่าคันพี่บัตรประชาชนเขาอยู่ไหน
อยู่ที่
อยู่ศรีสะเกษเอาใส่กาฬสินธุ์นี่แหละบ้านเกิดผมเองบ้านกาฬสินธุ์นี่พ้นกับคนกาฬสินธุ์เนี่ย อ่าใส่ไปสักวันย้ายมาพี่ไปอยู่บ้านหรือว่าเป็นพี่อยากได้ป้ายบางอื่นก็จะค่อยเปลี่ยนเพราะว่าพี่สามารถเปลี่ยนได้เลยมันเป็นสิทธิ์ผมอยู่แล้ว
เลขสวยครับเลขสวย
นะครับ ส่วนรถยนต์ก็คือรับประกันเหมือนเดิมเครื่องยนต์นะครับหนึ่งหมื่นกิโลหรือสามเดือนอันใดอันหนึ่งถึงก่อนแต่เกิดว่าพี่มีข้อสงสัยหรือว่าอ่ามันมันไม่กำหนดไปแล้วถ้ามันมีปัญหาก็จะโทรหาผมผมบ่สิบ่ป๋าเด้อก็คือว่าง่ายๆว่าก็ยังให้คำปรึกษาได้เสมอนะครับ แต่ว่าผมว่า คันนี้เอา
มือเดียว
ขี่เออขี่ไปสบายหรอก
คันนี้เจ้าของเดิมมือเดียวนะเนี่ย
อืม แล้วมันสวยสวยจริงคันนี้ก็ราคาหนึ่งแสน
สามหมื่นหกหมื่น
เอ่อหกหมื่นห้าพันบาทนะครับพอดีพี่เขาจะช่วยค่าน้ำมันอยู่
หมื่นสามพัน
นะครับ <laughs> บอกยิ้ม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  เพลงไหนพี่ผู้ผู้ผู้อยู่ทั้งข้างเพลงไหน
นะครับนะครับมาครับมาดูนะครับ
ฮะเพลงเพลงไหนพี่รถงามบ่รถงามบ่ ฮะสมราคาบ่นี่ โอ้ยแสนกว่าบาทเนาะนี่
ได้เสื้อได้เสื้อสองตัว
แถมมาไหนบ้างเจ๊ แต่รอบ
กุญแจล็อกนะครับคันนี้ก็สำหรับพี่นะ
ยางก็ดีทั้งสี่เส้นอีกอีกสี่ปีค่อยเปลี่ยนแต่ว่ายางแนะนำกระจอดตากแดดแบบนั้นมันก็บ่ดีปานไหนต่อยางเขาเนี่ย สังเกตรถยางจอดตากแดดเขาจอดเพราะว่า
สำหรับคันนี้นะครับเป็นโตโยต้าวีโก้นะครับคันนี้ก็ส่งมอบอยู่ที่
มันจะเล่าครับมันแห้งครับคือเปลี่ยนไป มันมันเสือกมันร้อนจัด
จังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้กับทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับ จัดส่งถึงหน้าบ้านสถานที่ทำงานพี่เขาเลยนะครับถ้าใครอยากได้รถมือสองให้กดติดตามไว้ในช่องทางของ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ
ตะกี้ที่ได้หลายคนโยที่ที่ดินเขาจะ
อย่างนี้นะครับก็สะบัดนี้นะครับคันนี้
แต่ว่ารถคันที่ขั้นอ่ะ เขาบอกว่าเขาสิรับอยู่
สภาพภายในนะครับก็สวยๆเลยนะครับคันนี้นี่นะครับขับเปิดไม่ได้ก็จริงแต่สภาพภายในถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้
อันที่ล็อก
ก็ให้พี่เลยจัดการเรียบร้อยนะครับ
ไล่ตัวนี้ มาให้ผมหน่อยบ่ได้
อืม ครับ วันนี้นะครับเราจะไปส่งมอบคันแรกคือคันนี้ คันที่สองก็จะไปอยู่ที่ จังหวัดฝั่งทางด้านทิศตะวันตกไอ้ทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยวยังไง ก็รอดูนะครับว่า อี พี ที่สองนะครับว่า อี พี ต่อไปว่าจะส่งที่ไหนนะครับ
เอาตัวล็อกตัวล็อกอะไร ล็อกล็อกที่รถตำรวจ
นะครับ
พี่ก็ใส่รถเพื่อนบอก เคยขับเคยใส่ยนต์มา
เอ้ยรถแบบพี่แล้วขั้นแรกนี่
นะครับ
ขั้นแรกเลยมันบอกอ๋อจะได้จะได้แนะนำไง
พ่อพ่อพ่อ
นะครับ
ไปพ่อมา
เอาพ่อได้ พ่อขับได้อยู่ เห็นปะ อ๋อ การอธิบายนะครับการใช้งานเป็นที่เบื้องต้นนะครับพี่เข้าใจอยู่เนาะ
ครับเข้าใจอยู่
เออเขาเออเพื่อนกับเบิ้งในยูทูบ <laughs> บ่มีอย่างไรดอกขับรถแล้วเหลือแต่ประกันรถยนต์นะครับที่ว่า อ่ามันต้องเฮ็ดสองบวกหรือสามบวกเนี่ยพี่ไปเบิ้งประมาณกว่าห้าหกพัน แต่ว่าง่ายๆว่าส่วนเขาส่วนเฮาสอมเฮาสอมเฮาแต่ถ้าเกิดว่าประกันที่ว่า อ่ารถคันหนึงผมว่าน่าจะบ่ได้เฮ็ดแล้ว เพราะว่ารถปีเก่า
อืม
อันนี้ผมบ่มั่นใจถ้าละแสนกว่าบาท ถ้าเกิดว่าพี่จะเอาค่ะลองไปถามเบิ้งเนาะเพราะว่าผมก็บ่มั่นใจผมบ่ได้ขายประกันรถยนต์แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสิลองถามน้องเอ้ยลืมถามไอ้ลุงมันบอกรู้อยู่มันนี่มันเฮ็ดประกันอยู่
นะครับ โอเคเดี๋ยวถามให้
ลืมถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามให้เดี๋ยวให้น้องเขาส่งเอียงมาให้
แล้วส่งรายละเอียดมาให้ครับ
เช็คราคาว่าพี่เอาบอราคาซ้ำนี่ซ้ำนี่เขาก็สิส่งเอียงมาให้เนาะ
นะครับเดี๋ยวเช็คเช็คดูราคาให้ก่อน
เดี๋ยวผมเช็คให้กับน้องเขาลืมลืมลืมน้องมันขายอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าพี่สิโอเคบอในราคาของประกัน
กันตัวสองบวกนี่มันผ่อนได้อยู่บ่
มันสิ อ่าผมบอก
วันนี้เบิดวันนี้หกเดือนไปสิบเดือน
อ่ามันมันเกิดคุยผมโมหูยังไง แต่พี่ไปถามมึงเอา ป้อมใส่เบิร์ดเลยมันนี่พี่ถามปัดเลย
พันหนึ่ง
<laughs> ว่าไปเบิดแล้ว
ว้าวสบายนะครับขอบคุณ
ว่าเบิดแล้ว
ขอบคุณมากๆนะครับครับเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่ยายนะที่อยู่ศรีสะเกษนะครับแต่ว่ามาอยู่ที่กรุงเทพโดนเติบนะครับนานแล้วนะครับก็มีเงินเก็บแล้วก็เอาไว้รถไว้เที่ยวเมื่อบ้านเนาะ
นะครับ
ครับ
ปัจจัยหาเนี่ยบ่มีรถรถเมื่อยากเนี่ยเดี๋ยวนี้โควิดรอบสองรอบสามารถเรียบร้อยเลยหารถเมื่อบ้านบ่ได้แน่นอน ผู้ใดอยากได้รถฝากติดตามนะครับไปอยากได้รถพ่อไส้นะครับคันละแสนกว่าบาทแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหาให้หน่อยลงเพราะว่ามันขาดทุนซ่อมแบบว่าวงไงรถเก่าเนาะมันต้องมาดูไม่แค่นี้หลาย เห็นบ่ยางเยืองคอยใส่ให้ใหม่ๆเป็นยางเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ว่ามันใหม่ๆมันยางสดนะครับลองแม็กให้รัดสีเงาใหม่คือเฮ็ดให้มันใหม่บ่ไงบ่ให้มันเก่ามันกี่ให้นะครับก็เลยบ่ค่อยมี อ่ากำไรปานใด แต่ว่าบางที่ไปซื้อรถมากอ่ะมันก็แสนกว่าแล้วเนาะมันบ่จะว่าเอาง่ายๆรถแล้วก็ ดูแลให้นะครับ จังได้กับฝากติดตามนะครับมือต่อไปเดี๋ยวผมวันนี้เราจะไปส่งรถคันที่สองอยู่อยู่ฝั่งกระโน้นนะครับ
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นนะครับ <laughs> นะครับ
รามคำแหง ฝั่งรามคำแหงขอบขอบคุณนะครับพี่ชายนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่อุดหนุนนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
ฝากสโลแกนไปนะ
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
ครับผมชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้วมาปทุมธานีครับผมลาไปก่อนครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ